สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องนะปื้ฟิวเจอร์ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brawl stars นะครับ เกม Brawl stars มันเป็นแบบเกมต่อสู้นะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นมาแล้วแบบหลายๆรอบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะโอ้ นี่คือตัวละครที่ผมมีนะครับ ก็จะมีผู้พันรัฟ มีไพเพอร์ มีเชลลี่ มีคาว มีโปโคอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็ ไป อ่านกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กันนะครับ แล้ว ก็คือ ก็คือไอ้ที่มันมีบัตรอยู่ตรงเออไม่ใช่ดีตรง ตรงนู้นนะครับ มันเป็น มันเหมือนเป็นแบบ ถ้าเราได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อะไรสักอย่างนี่แหละ คือมันจะก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมปลดล็อกมาประมาณ สี่สิบ แล้วนะครับ โอเค ก็จะมีร้านค้า ร้านค้ามี มันก็จะมีต่างๆนะครับ มี skin เออ มีร้านค้าดวงดาวก็คือต้องก็เป็น skin เหมือนกัน นี่ นี่ก็จะเป็นแพ็คโทเค็น อันนี้มีกล่องแพ็คอัญมณีแพ็คเหรียญ ก็คือต้องใช้เงิน อ่ะ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีเชื่อมต่อ แต่ว่าผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับ ว่าเอาตัวละครไหน เอาคาไหมเอาโปโค โคลแอมเบอร์ นิต้า เอานี้แล้วกัน บาลี อ่ะ อันนี้ก็คือใส่สติกเกอร์นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเกมเนี้ยมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ อ่ะ ข้างล่างก็จะเลือกด่าน ไอที่ตัวสร้างแผนที่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ map แปลกๆนะครับ มีหลาย map เลย โอเค เอา ยุทธการตีโอบโรงงาน ด่วน ด่วน ด่วนจีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ จีตรงเหลืองๆ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้ครบหกคนนะครับ เราก็จะสามารถเล่นได้ ตรงแดงๆข้างล่างมันก็จะมีแบบให้เราแบบกดออกนะ ถ้าเราแบบรอนานเกินไป อ่า นี่ วิธีการเล่นก็ เราต้องไปเก็บ เออ เก็บไอ้ที่น็อตอะมัน มันน่าจะเป็นน็อตนะ นี่ไง ตรงนู้นมันจะเป็นน็อต ให้เราเก็บสะสมให้มากๆ แล้วก็โจมตีไป โจมตี เอ้ยเอ้ยเออ โรซ่า โรซ่า เออ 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 อย่าอย่าอย่า นั่นตาย คือตายแล้วเนี่ย เราเกิดใหม่ได้นะครับ ป้องกัน เอาเลเวลหนึ่งเองอะ เฮ้ย ตรงเหลืองๆไอ้ที่มันหมุนๆอยู่นะครับ ก็คือผมหมุนเองอ่ะ มันเป็นการแบบโชว์ท่าไม้ไม้ตายนะครับทำให้ ทำให้คนอื่นเนี่ยบางคนก็จะตาย โอเค โดนไปนี้เป็นไง นี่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 โดนไปนั่น นี่ โอ้ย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 เออโดนไปเอ้ยเอ้ยโดน เกือบไปเร็วเกือบไปเร็วเกือบเกือบไดนาไม้ไดนาไม้ออกไปออกไป อ่า ตอนนี้เราได้เลเวลสองแล้ว เลเวลสองเลเวลสองไปแล้วแบบไม่ทันตาย กีต้าเหลือ เสมอไม่มีหุ่นยนต์โอบ โอบอารวาส มีหุ่นยนต์โอบอารวาสนะครับ แล้วก็อ่ะ นี่เราลงไป ข้างล่าง อ่ะให้ถึงเลเวลสิบไปเลย เลเวลสิบนิ่งทำลายล้างได้มาก โอเคโยนไป เพราะจริงเอาตัวละครอื่นก็ได้นะแต่เนี้ยมันเล่น ไอ้ตรงที่มันมีจุดๆแล้วก็มีคำพูดตรงเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์นะครับ นี่มีสติกเกอร์ของเราด้วย นี่หวัดดีโรซ่าหวัดดีโรซ่าเอือ นั่น สิบ เก้าแปดอันนี้คือนับว่าคืออันนี้นับถอยหลังเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มาโอบนะครับ เฮ้ย <laughs> นะ มีคนตายไปด้วยกันเมื่อกี้มันเป็นการแบบบอกว่าเฮ้ยคนนี้ตายแล้วนะ แบบใครยิงใคร สามสิบสองสิบเอ็ด สิบไปเลยทำลายล้างไปทำลายทำลายไปทำลาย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 เอ้ยมันมันมันหมดแล้ว แมตช์จบแล้ว ชัยชนะชัยชนะ สุดยอด ผู้เล่นเด่นก็คือบล็อก ก็คือคนได้ก็ชื่อนี้นะครับ นิต้า ดำเนินการต่อ อ่านี่ โอ้ นี่เราจะได้ของรางวัล แล้วก็ดีสี่สิบ นี่ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้มี skin ด้วยนะครับเราต้องไปซื้อ skin นี่ผมมี skin อยู่สองอันก็คืออันนี้บาลีสีทองแล้วก็บาลีธรรมดา เดี๋ยวเรา ใช้เอ่อไดนาไมต์แล้วกันนะครับเพราะว่า ยังแบบอันดับหนึ่งอยู่เลยก็คือเลเวลหนึ่ง เรามาเปลี่ยน map กัน เดี๋ยวลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ เป็นศึกประจันหน้าแบบเดียว run <laughs> มีคำว่า run ด้วยนะ ก็คือมันเป็นแบบแบบแปลกๆนี่แหละมันก็จะแบบดูแบบเล่นแบบ มันจะดูแบบแปลกๆหน่อยๆ อือแปด เก้า เก้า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  เมื่อไหร่จะครบสิบคนเดี๋ยวจะอยากเล่นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย อ่ะนะสิบแล้ว ศึกประจันหน้าแบบเดียวบรอเลอร์ทุกคนเตรียมพร้อม โอเคสวัสดีเอ็ดก้า อือ จวบเวบมาแล้วโหสลับกันด้วยนะ ปาดีอย่าทำลายอย่าทำอย่าฆ่าฉัน ปาดีเอ๊ะนี่ดีดีเป็นไงเป็นไง เออจืออืมดีโอเค ไปแล้วเฮ้ย ขอขอเพิ่มขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มเลือด ฮะไป มาตรงนี้ เร็วเร็วเร็วขอเพิ่มเลือดแป๊บเพิ่มเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพับพับพ่ายแพ้อันดับที่หกอ่ะ อันดับที่หกอ่ะปัดโถเอ้ย อันนี้ ได้แค่สิบหกโทเค็นเอง อ่ะมีโปรไฟล์ นี่นี่คือแบบประวัติของผมนะที่ประวัติแบบนี้ เดี๋ยวขอเลือก เนี่ยโปรไฟล์ก่อนเอาไหนดี เอ่มไดนาไมต์อยู่ไหน ไดนาไมต์ไดนาไมต์อันนี้ไงเจอแล้วไดนาไมต์สีชื่อเอาเป็น สีม่วงเอาหรือเอาสีแดงดีเอาสีแดงแล้วกัน โอเค อะไรเนี่ยมีเพื่อน ไม่รองรับเล่นทีม ถ้าเราอันเนี้ย มันจะได้ไหม ไม่เชิญใครก็ได้ดิ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครก่อนเป็นแอมเบอร์แล้วกันเลเวลสิบสาม มันจะมันคือแบบ สิบสามนี่แหละ อันดับสิบสาม ราคาหัวศึกชิงบอล อ่ะ อีเวนต์นี้จะมาถึงในสอง วอแหวนจุดหนึ่งชั่วโมงจุด ศึกชิงอัญมณี เอาศึกชิงอัญมณี โอเค ไปเริ่มต่อสู้ ศึกชิงอัญมณี ศึก ศึกชิงอัญมณีก็คือเราต้องเก็บอัญมณีได้คือทีมเราเนี่ยต้องเก็บอัญมณีได้ เอออะไรนะสิบสิบอัน นี่ ผมชอบผมเอาตัวนี้เพราะว่ามันคือตัวอื่นก็คือมันต้องแบบทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยแต่เนี้ยมันมันโผล่มาเลยมันแบบเราไม่ต้องแบบกด กดปล่อยแล้วก็มันแบบขึ้นมาเลยนะ ตัวละครผมชื่อสีเขียวอยู่ตรงนั้นเออไปแล้ว เอ้ยใครใครใคร ใครอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ เชลลี่โอ้โห เพชรเราได้แค่สองเองอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไปแล้ว เออ ได้อัญมณีเพิ่ม นี่ได้อัญมณีเพิ่ม เอปิโมหวัดดีเอปิโม นี่แล้วก็ตัวนี้ด้วย ดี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 เฮ้ยอย่าอย่า ขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บไฟ เก็บไฟ เอาไฟเก็บไว้ก่อน เฮ้ย สีน้ำเงินนับถอยหลังแล้ว เย่ สิบสี่ สาม สอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด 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 เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เอาเอาเมื่อกี้มัน มันไม่ได้อือนี่ เอ้ย ปับปับปับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยเอ้ยอย่า อย่าตาย อย่าตาย อือ นั่นนั่น เหลือแปดแล้วเหลือแปดอืออือถ้าไม่ตายคือ อันนี้นะเดี๋ยวนะ ใครยิงอ่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเอปิโมวัดดีเอปิ โอ้เฮ้ย โอ้โห สี ทำไมสีแดงมันชนะ <coughs> ขอโทษนะครับไป เมื่อกี้จาม สีแดงนับถอยหลังอีกแล้วอะ เออ ไปไปไป ไปไปไป อือนิต้าโดนไปเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมีไปแล้ว สีน้ำเงินนับถอยหลังใครเยอะสุดใครเยอะสุดเฮ้ย เพิ่มขอขอเพิ่มก่อน แฮ่ มีคือสติกเกอร์ที่เหลือเนี่ยเราต้องไป ปลดล็อกนะครับ นี่อันนี้เรามีอยู่ยี่สิบเอ็ดแล้ว แมตช์จบแล้ว ผู้เล่นเด่นคือคนนี้ชื่ออะไรนะ ลืมแล้วอะ ชื่ออะไรแล้ว ผมก็ ลืมไปแล้วนะครับ แกดำเนินการต่อ เอาชนะ ศัตรูยี่สิบสี่คนตอนนี้ได้ ประมาณ โทเค็นได้ประมาณสี่สิบ เย่ได้สี่สิบ โอเค อ่ะอันนี้เรายังไม่ปลดล็อกอะไร โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Double Future เพราะช่อง Double Future เป็นช่องของผมเองครับแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ